สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตสี่ดั้งกับอีเวนต์พิเศษนะครับผมการแข่งขันรายการ Smartheart and Meo Champion Cup ครั้งที่หนึ่งนะครับผมในปี สองพันยี่สิบ นะครับ การแข่งขันเนี่ยก็ดำเนินมาในลักษณะของอทีมที่ส่งตัวแทนขึ้นมาแพ้คัดออกนะฮะแพ้แล้วก็ออกไปเอาเอาในทีมก็ส่งคนใหม่ขึ้นมานะครับผมทีมไหนแพ้หมดก่อนก็แพ้ไปเลยนะครับผม ซึ่ง แก๊ปนะฮะ ก็สามารถตั้งแต่เข้ามาเนี่ยตั้งแต่รอบที่สองนะครับผมก็ชนะนะฮะนักกีฬาผู้หญิงไปได้ชนะไอโกะไปได้นะผมแล้วก็ชนะเจ๋งไปได้และในรอบที่แล้วก็ชนะพีไปได้นะครับผมซึ่งเรียกว่าชนะติดกันมาแล้วสามกระดาน กระดานนี้เองเนี่ยนะผมจะเป็นกระดานที่สี่ของแก๊ปหรือจะเป็นรอบที่ห้าของการแข่งขันนะครับผม ทีม Meo ก็จัดหนักมาเลยครับผมครั้งนี้ก็ส่งลิทมาเลยครับลิท ผู้มีฝีมือหกดั้งคนแรกของประเทศไทยนะผมแต่ว่าช่วงนี้ลิทแหมพอเราพูดหกดั้งแล้วฟังดูน่ากลัวแต่ว่าช่วงนี้ลิทไม่ค่อยได้แข่งเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะฮะแกไป ทำงานเยอะตอนนี้ออกงานเยอะนะลิทเขาก็มีงานค่อนข้างจะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นแอดมินของเพจเพจหนึ่งนะครับผมที่ เกี่ยวกับสินค้าเทคโนโลยีตัวใหม่อะไรเงี้ยนะฮะเพราะงั้นก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ลิทนะครับผมแต่ว่าลิทเองก็ แน่นอน ศักดิ์ศรีหกดั้งเนี่ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามีอย่างน้อยก็ กว่าจะขึ้นหกดั้งมาได้นี่มันแหมไม่ใช่ง่ายๆนะผมก็คาดว่าลิทก็น่าจะเอามาปราบแก๊ปได้จากฝั่งทีม Meo นะครับผม นะแก๊ปเองก็เรียกว่าหลังจากชนะชนะพีกระดานเมื่อก่อนหน้านี้มาแล้วเนี่ยพอมาเจอลิทเนี่ยนะครับผมก็ เรียกว่าเป็นงานหินนิดนึงแล้วกันนะครับผมมาชมเกมกันเลยนะครับผมเกมนี้เองเนี่ยลิทถือหมากสีดำนะผมส่วนแก๊ปถือหมากสีขาวถ้าสังเกตว่ากราฟเนี่ยนะผมสังเกตว่าโอ้โหจะเทไปทางขาวคือไม่ไม่มีขึ้นมาจากฝั่งดำเลยครับผมเทไปทางขาว แล้วก็ดำดิ่งแล้วก็ดิ่ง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 ลงไปเลยนะครับผมเพราะงั้นกระดานนี้ถ้าทางดูแล้วถ้าทางลิทไม่น่าจะ อาจจะไม่เข้าสู่ฟอร์มเท่าไหร่นะครับผมนะซึ่งเกมเนี่ยก็เดินมานะครับผมจนกระทั่งอันนี้ก็จนกระทั่งบริเวณนี้สู้รบกัน จุดแรกนะครับผมซึ่งการสู้รบกันจุดแรกเนี่ย ดำเนี่ยนะครับผมโอ้โห เอ่อเรียกว่าเละอะเละ เละที่ เรียกว่าตายไปหนึ่งกลุ่มนะครับผมตายกลุ่มนี้ไปหนึ่งกลุ่มแต่ว่าจังหวะนี้เอง เอ ไอ บอกให้อัตราลิเป็นนี้นะครับผมก็ยัง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สามสิบเก้า เนี่ยผม ยังถือว่าโอเคอยู่นะถ้าเกิดว่าได้อัตราลิเป็นนี้สำหรับกับสีดำดำยังถือว่าโอเคอยู่นะครับผมยังถือว่าโอเคอยู่ นะเพราะจริง เอ ไอ บอกให้กินไปเลยก็น่ากินไปเลยนะกินไปเลยก็อาจจะก็ยังเกมก็ยังเดินเดินต่อไปได้แม้เขาคงจะตายไปพอสมควรนะครับ นะแต่ว่าลิทก็นะดำก็ไม่ได้เดินกินอย่างที่ เอ ไอ บอกนะครับก็ไปคิดว่าจะสู้กันนะครับซึ่งการสู้กันเนี่ยนะออกมาเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าผลออกมาเนี่ยนะครับเนี่ยสังเกตดำดิ่งลงไปเลยนะฮะ จนกระทั่งตรงนี้อ่าเนี่ย ขาวเองก็ กลุ่มนี้ของสีดำเนี่ยผมก็ถูกล้อมอยู่ภายในละรอดไม่ได้ละยังไงไม่มีโอกาสรอด โอกาสเดียวของสีขาวของสีดำที่สามารถที่จะจัดการกับขาวได้ก็คือก็ต้องล้อมไอ้กลุ่มนี้กลับนะครับผมซึ่งล้อมยากเหลือเกินนะฮะดูสังเกตดำเองก็พยายาม ขาวเองก็พยายามจะล้อมนะครับดำเองพูดผิด ดำเองก็พยายามจะล้อมนะครับผมก็ล้อมไม่ล้อมไม่ได้นะดู นะก็นะก็เกมก็ดำเนินไปซึ่งจังหวะนี้เองเนี่ยลองดูนิดนึงว่าจังหวะนี้ว่าดำดิ่งขนาดนี้นะผม เอ ไอ บอกว่ายังไงดี เอ ไอ ไม่เสนอเม็ดไหนเลยล่ะ อ๋อต้องเอาเอาเอาเมาส์เมาส์ไปข้างนอกเนาะอ่ะโอเค นะครับก็ เอ ไอ เนี่ยยังไงคือ เอ ไอ เนี่ยกราฟมันก็ขึ้นมาแสดงว่ามันต้องมีเม็ดที่ผิดของสีขาวเม็ดหนึ่ง นะจังหวะนี้ขาวบอกว่า เอ ไอ บอกว่าให้ต่อลงเฉยๆนะครับผมแต่กราฟก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่อ่ะ นี่ไปอัตลิก่อนเขาจับกินนะครับผมแล้วก็ ก็ควรอัตลิเอาไม่แตกต่างเท่าไหร่ กราฟอาจจะยังไม่สุดนะฮะอัตลิปิดลงต่อลงนะครับผม นะซึ่งจบรูปเนี่ยนะครับผมจบรูปตรงเนี้ย ก็เป็นว่านะดำก็ขาวก็จับกินอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็จบรูปนี้ก็เป็นว่านะฮะ ดำกลุ่มนี้นะครับผมสี่เม็ดนี้แล้วก็ก้อนนี้ทั้งก้อนตายนะครับผมตายกราฟก็ จริงๆต่อต่อให้ตายเนี่ยนะฮะกราฟอยู่ตรงประมาณแถวๆนี้นะครับผมซึ่งนี่มันก็ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับดำสักคือมันไม่ได้ตกถึงสุดอ่ะ เพราะงั้นแสดงว่าเป็นลักษณะแบบนี้ เอ ไอ อ่ะ ยังถือว่าเล่นเล่นกันได้นะถ้าแบบเฮ้ยมองว่าตายแล้วโอ้เสียเปรียบขนาดหนักเพราะจริงๆแล้วด้านนอกสีดำก็ใหญ่มหาศาลกันเนาะ ขอบนี้ทั้งขอบแล้วก็สองเม็ดนี้เองก็คือมันก็มีประโยชน์อ่ะมันไม่ใช่ว่าอยู่ขาวจะบุกเข้ามาแล้วทำอะไรได้เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสีขาวก็คือพื้นที่สีดำก็เยอะพอสมควรแต่แน่นอนนะตายมันก็แหมใจมันแป้วนะนะหลังจากนั้นเองดำเองก็แบบตะลิเสร็จปุ๊บและ จังหวะนี้เนี่ยดำก็ไป นะผมไปล้อมเม็ดนี้ เอ ไอ นะผมจังหวะนี้ เอ ไอ บอกว่าให้ต่อออกนะครับผมอ่าถ้าต่อออกเนี่ยอ่ะก็จะยังแบบไม่รู้ยังไงไม่รู้ เอ ไอ คำนวณกันออกมาบอกเฮ้ยเอาต่อออกมาก็กราฟก็ยังไม่ได้ลดมากเท่าไหร่อะผมแต่พอไปอัตลิเสร็จปั๊บแล้วเนี่ยนะฮะ ดำเองก็ไป ปิดล้อมจากด้านนอกพอปิดล้อมจากด้านนอกปั๊บเนี่ยนะ เอ ไอ แนะนำบอกเนี่ยคือเดินสักเม็ดหนึ่งเนี่ยผมคือนะซึ่ง สักเม็ดหนึ่งแถวนี้นะดูสังเกตนะฮะก็ก็เรียกว่าก็ก็กินในเม็ดนี้ไปสะอาดสะอาดแล้วเนี่ยนะผมก็สถานการณ์นี้ตอนนี้ก็เลยดำดิ่งลงมาตู้นลงมาอีกครั้งนะผม ผมเข้าใจว่า เอ ไอ คงมองว่าถ้าไม่ได้ยืดออกมาเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยถ้ามันยังไม่ได้นับเป็นของสีขาวเนี่ยเกมดำมันก็ยังพอแบบตู้ไปได้อะยังมีความซับซ้อนอยู่แต่เนี่ยพอไป พอไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไป คือเหมือนกับยกบ้านให้เขาไปเลยอะนะครับบ้านหลังนี้ถ้าเกิดนับเป็นของสีขาวไปเลยเนี่ยนะผมแล้วนี่เป็นของสีขาวไปเลยใหญ่ไปหน่อยนะครับผมคือหลังนี้ของสีดำไม่พอละแล้วดำจะมาแบบประมาณเพื่อเล่นเป็นนี้แล้วก็คาดหวังเอาพื้นที่หมดกลางกระดานเนี่ยยากยากนะฮะเพราะงั้นจริงๆแล้ว ไอ้ไอ้ยืดออกเนี่ยนะยังค่อยมาว่ากันเพราะว่าอย่าลืมการยืดออกแบบนี้เนี่ยนะผมยังต้องสู้รบกับไอ้ ไอ้ขาวสี่เม็ดนี้ยังต้องมานั่งเสียวๆกันอยู่นะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเม็ดเนี่ยนะผมยังต้องมานั่งเสียวๆอยู่สุดท้ายถ้าเกิดว่าดำขาวเองต้องไปเดินทุกเม็ดนี้เพื่อจับกินก้อนนี้เนี่ยนะก็โอ้ก็ ก็ดีอะสำหรับสีขาวไอ้สำหรับสีดำคืออย่างน้อยถ้าเกิดว่าขาวจะต้องเดินเข้าไปจับกินลดลมหายใจทุกเม็ดเนี่ยนะผมแต้มอย่างน้อยหายไปห้าแต้มแล้วต้องเสียหมากอีกห้าตานะฮะ อ่ะแต่โอเคเกมก็อืมก็ดำเองก็พยายามที่จะนะครับเนี่ยขาวเองก็พยายามจะปั่นป่วนนะเนี่ยแต่ว่าก็ ก็ทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผมจนกระทั่งการสู้รบกันบริเวณนี้นะครับผม บริเวณนี้เองเนี่ยขาวเองก็ เม็ดนี้เองเนี่ยนะครับเริ่มจากเม็ดนี้ก็มีปัญหานะครับผมขาวเนี่ยคือดำเองก็พยายามอยากตัดอยู่แล้วอะประเด็นคือดำมันอยากสู้อยู่แล้วกระดานของสีดำเนี่ยมันแย่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นขาวเองจริงๆก็ไม่ต้องคิดจะสู้อะไรมากมายหรอกนะก็เดินเดินไปตรงไหนเชื่อมได้ก็เชื่อมนะไม่ต้องคิดจะไป รังรังควานกันมากแต่เนี่ยพอไปเล่นไปนี้เสร็จปุ๊บกราฟเลยนะฮะหนีปุ๊บเนี่ยแล้วไม่ได้ต่อออกนะไม่ได้ต่อขึ้นนะฮะเล่นสู้รบกันออกมาปั๊บเนี่ยเลยกลายเป็นกราฟกลับขึ้นมา อีกครั้งนะครับผมกลับขึ้นมานี่ขนาดไหนเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากตอนแรกแบบโอ้โห แบบไปแล้วเก้าสิบแล้วเนี่ยกลับขึ้นมาเฉยเลยเพราะฉะนั้นกลับกลายเป็นว่าเป็นโอกาสให้สีดำเฉยเลยนะครับผมนะแล้วก็ทีมแบตเตอรี่ปั๊บนะนะแต่เป็นจังหวะนี้ก็นะก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้ก็เป็นคลุกคลิกอยู่นิดนึงนะครับคลุกคลิกเนี่ยจนกระทั่งในการสู้รบบริเวณนี้ทั้งหมดออกมาเนี่ยนะครับผมกลับกลายเป็นว่าสถานการณ์ของสีดำกลับดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยในมุมก็มีปัญหาอีกในมุมนี่ดีไม่ดีเดินไปเดินมานี่นับแต้มสักแต้มไม่ได้เนี่ยในมุมเดินไปเดินมาผมว่าดีไม่ดีอาจจะต้องเป็นเซกิด้วยซ้ำนะฮะ เนี่ยผมว่าคือมันน่าเป็นเซกิมากเลยอะเพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบต่างต่อให้ต่างคนต่างมีหนึ่งห้องก็น่าจะเป็นหนึ่งห้องแบบ เนี่ยจริงๆก็ไม่ต้องเล่นแล้วก็ได้นะผมว่า เอ ไอ ว่าไงเนี่ย คือคือมีความเป็นไปได้สูงที่เป็นเซกินะสำหรับผมผมว่านะแต่ว่า เอ ไอ เอา เอ ไอ ไปนู่นเลยนะฮะหรือว่าเล่นเนี่ย ไม่เป็นไรแล้วก็ไปดูต่อแล้วกันนะฮะแถวนี้ก็ ก็เรียกว่าตู้กันอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะจนกระทั่งนะครับผมจนกระทั่ง ไคลแม็กซ์ของเกมอีกครั้งคือจนกระทั่งเป็นนี้เป็นนี้เนี่ยสำหรับดำเหมือนไปช่วยดูเหมือนไปช่วยอ่ะเหมือนไปช่วยขาวอ่ะ เหมือนไปช่วยขาว อืม คือถ้าถ้าไม่เลยเป็นเนี้ย เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ ของ เอ ไอ ก็ต้องยืดออกอยู่ดีคือ เอ ไอ ยังไงก็ต้องอยากให้ยืดออกอ่ะเม็ดนี้ยืดออกแล้วก็คือคือก็ยังต้อง สร้างปัญหาให้สีขาวก่อนไอ้ไก่สี่ห้าเม็ดนี้ให้มันเสียวๆไปก่อนนะครับ นะอันนี้ไปไปช่วยขาวปั๊บเนี่ยนะฮะ แล้วก็เล่นเม็ดนี้ปุ๊บเนี่ยกราฟก็ดงดำดิ่งเลยนะฮะแล้วก็อีกสักสองเม็ดนะผมนะพอตรงนี้ก็ เชื่อมปั๊บคราวนี้ก็ดิ่งนรกเลยนะฮะพอเชื่อมปุ๊บแล้วปล่อยก็ตัดปั๊บ นะเลยกลายเป็นนะเนี่ยขาวก็ไอ้ดำก้อนนี้ก็เลยตายหมด พอก้อนนี้ตายหมดเนี่ยคราวนี้ก็เลยแบบโอ้ไม่ ผมไม่แน่ใจว่าตรงจังหวะแถวๆนี้ลิศเขาอ่านหมากยังไงเขาไม่คิดว่าจะตายหรือเปล่าไม่รู้พอไปโดนแอบมองเบียดนะอาจจะอ่านหมากผิดนะเพลินในตอนที่เขาแข่งกันผมก็ไม่ คืออยู่ในสนามแข่งแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มานั่งดูว่ารายละเอียดลิศทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมแต่จังหวะนี้เองเนี่ย นะ คือดำเองเนี่ยด้านหนึงก็จะอยากจะช่วยด้านนี้ด้านนึงจะเอาพื้นที่ด้านนึงก็จะเอาพื้นที่ให้หมดนะครับซึ่งก็เลย นะพอจะเอาด้านนอกด้วยจะเอาอันนี้ด้วยเนี่ยนะพอไม่ได้สักอันเลยเนี่ยแล้วตรงนี้เองจริงๆ เอ ไอ ก็บอกว่า พอต่อลงเสร็จปุ๊บ เอ ไอ ก็ เนี่ยเหลือยี่สิบเอ็ดอ๋อใกล้ๆกันอยู่ดีนะ ยี่สิบห้าก็ใกล้ๆกันนะฮะแต่จังหวะนี้พอไปรุนแอบมองปั๊บ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โห นะแล้วก็มันนี้ก็ เชื่อมอีก ปึ๊บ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 นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นก็ ดำดิ่งนะครับผมไม่ว่าจะทำอะไรก็ทำแต่ นะฮะแต่ก้อนนี้ตายเนี่ยข้างในที่ควรจะเซกิออกแต่นี้เขาไปทำรอดแทนแต่ก็คือคิดว่าจะรอดไปแล้วจะไปคุยไปจะไปฆ่าเขาคืนอ่ะผมว่า <laughs> ยากนิดนึงนะครับยากนิดนึงนะพอกลุ่มนี้ตายแม้ว่ากลุ่มนี้รอดแต่นี้ตายก็คือเท่ากับกลายตายไปสองกลุ่มนะครับผมกระดานนี้ลิศเองก็เลย เรียกว่า ไม่ top form เท่าไหร่นะครับก็พ่ายแพ้ไปนะครับผม ซึ่งกระดานนี้พอพ่ายแพ้ไปแล้วเนี่ยจริงๆแหมหมากกระดานนี้ไม่ค่อยจะมี จุดให้คอมเมนต์หรือจุดให้พูดคุยกันสักเท่าไหร่เลยไม่มีจุดเสียวสักเท่าไหร่นะครับผม นะแต่ก็ ตอนที่เราซื้อคอมเมนต์ดูเหมือนผมก็ได้ยินได้ยินอยู่ก็ดูเหมือนว่าจะมีบางจุดที่ ที่ที่ดำพลาดอยู่แล้ว เอ ไอ อาจจะแบบอาจจะไม่ได้บอกมาก็คือบอกมาแต่ผมอาจจะไม่ได้แนะนำมาอาจจะเกี่ยวกับกลุ่มนี้กับด้านนี้นะครับผมแต่ก็คือเหมือนกับไม่ top form เท่าไหร่ลิสเรานะฮะ อาจจะต้อง ถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวต้องกลับมานิดนึงกลับมานะครับแต่ว่ากระดานนี้ก็ลิสก็เลยพลาดท่าไปแต่ว่าในการพลาดท่าเนี่ยก็เลยทำให้แก๊ปของเรานะผมหลังจากที่ชนะน้องไอโกะมาชนะน้องเจ๋งมา ชนะพีมาและก็ชนะชนะลิศมา คนเดียวครับมือสอง Smartheart ครับผมชนะติดกันมาสี่กระดานรวด มีโอครับตอนนี้โอ้ จากนะโดนเก็บไปสี่นี่หมายความว่าเหลือผู้แข่งขันอีกแค่ห้าคนเท่านั้นนะผมจะถึงครึ่งนึงเลยนะครับผม รอบต่อไปแน่นอนต้องต้องเก็บแก๊ปลงมาให้ได้แล้วมันเก็บไม่ได้นี่เหลือแค่สี่คนนี่โอ้โหเหนื่อยแล้วครับคราวนี้ ชมรอบต่อไปในกระดานต่อไปเลยครับ สวัสดีครับ